ไอ้ฟักทองมันยิงพี่อ่ะ
ยิงพี่แล้วไป
ตาระวังมัน ระวังมันอยู่บนข้างบนเขานะ
อือฮึ
Marked a location.
ทางโน้นอ่ะ
โอเค
น่าจะเป็นตี้นั้นอยู่
มันอยู่ตรงฝักทองมันอยู่ตรงฝักทองเห็นแล้วจ้ะ
มันอยู่มองเออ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 มึงอยามึงอยามึงอยา มันเจ็บมาก
Marked a location.
เจ็บมากมันวิ่งเข้าบ้านนี้แล้ว ไอตัวสีแดงอ่ะหนูมันอยู่ฝั่งนี้ตัวเดียวค่ะ
Help!
อู้อู้น้องจะโดน ลงไปลงไปลงไป
Help!
อ้า
ผมเกือบแห้งพี่เอาไหน
อุ้ยมันอยู่ดำดง
Marked a location.
เบียร์ทำไมเราน็อกกันอยู่สองคนอีกแล้วเบียร์
จะไปชุบ ยังไง
เฮ้ย
เบียร์ มันระเบิดมันระเบิด ทำไมเราน็อกกันสองคนอีกแล้วเบียร์ เราอีกแล้วนะเบียร์ <laughs> มันมาแล้วหนู
Marked a location.
เฮ้ย
ไม่
ตรงไหนพี่
ตีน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 มันกำลังจะวิ่งพามาออกมา มันอยู่ในบ้านหลังเล็กตรงนี้
Marked a location.
สายยิงผมแล้วเนี่ย
เรารอไปข้างหลังนะ ช่วยครับ เร็ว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 มันแตะเบียร์ก่อนแตะเบียร์ก่อนแตะเบียร์ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบียร์จะขาดใจแล้ว
โอ้ยผมจะไม่ช่วยผมจะไม่ช่วยทุกคน <laughs> ผ่าดงกระสุนมาช่วยพี่เนี่ย
<laughs> มันเหลือคนละตี้ไปอยู่
อยู่สายขวาพี่ใช่เลย เสร็จมันแน่ทีนี้ เกราะใครวะ เกราะสามซะด้วย พอทำงานแม่ยังงานลูกทำอะไร มันกำลังข้ามมาตรงหิน
Watch out! Watch out!
ไหนคะ
Watch out! Watch out!
เออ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 
ว้า
เอาเอาเดี๋ยวสู
เขากินไก่เฉยเลยเหรอ
ปัดเกิด
อุ้ย
ปัดปัดปัดทุลักทุเลทีม
กินไก่เฉยเลย
ไปกินไก่เฉย
We are number one. I need attachments.
เยอะขนาดนั้นนะเพียง ตีให้หมด